วันนี้ทำผักดองอะไรเนี่ย
สรพงษ์
มันชื่ออะไร
สรพงษ์
สารพง
ทูน
ทูนอ๋อ คู่กับสรพง ทูนทองใจนะ วันนี้เราทำอะไร ทำอะไร ไม่ต้องใส่กระเทียมด้วย
ใส่
เอาที่ซื้อมากินมันนั้นไม่เห็นใส่เลย
ทำไมเขาจะไม่ใส่
เหรอ
อืม
นี่นะคะ ทูนนะคะ ทูนที่พี่หนึ่งเอามาจากบ้านเมื่อวานนี้นะคะ ต้นทูนนะ กอใหญ่มากค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกอมันนะคะตอนนี้ก็ตัดตัดเป็นอย่างนี้แล้ว ตัดหมดแล้วเหรอ
อืม
อีกกอหนึ่งอยู่ไหนอะ
นู่น ขอบสระมัน
นะเมื่อวานสองกอนะคะแล้วก็ต้นขนุน สองต้นนะคะเอามาจากบ้านหลังบ้านเนาะนะคะเพราะว่า พี่หนึ่งเพราะว่าพี่หนึ่งกลัวว่ามันจะโตขึ้นแล้วจะไปดันหลังคาบ้านนะคะก็เลยเอาออกมานะคะที่แรกก็ ทีนี้ก็เลยเอามาด้วยเอาขึ้นรถมาด้วยนะคะนี่นะคะต้นทูน ทูนนะคะ ต้นใหญ่มาก ตอนตัดเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำเราไปดูเง่าของทูนนะคะที่เอามาจากบ้านนะคะ นี่คือเง่าของทูนที่เอามาจากบ้านใหญ่มากเลยนะคะนี่นะคะนี่เอาใบมันเอาเอาใบเอาใบมันไป เอ่อทำเนาะทำดองทำดองดองทูนนะคะนี่นี่ นะคะใครที่รู้จักทูนนะคะจะเห็นนะคะนี่พี่หนึ่งเอามาจากบ้านนะคะสองเง่านะคะเพราะว่ามันติดหลังคาบ้านแล้วก็มันไปโดนประตูประตูมันพัง นะคะนี่ก็เลยเอามาดองนะคะตัด ตัดใบมาแล้วก็เลยเอามาดองนะนะคะนี่เอามาจากบ้านเลย นะคะลูกมันเยอะนะลูกมันออกเยอะนะคะ นะคะที่เราเห็นนี่นะคะก็ ไปดูวิธีทำนะคะเนาะคนพ่อครัวกำลังทำอยู่นะคะ นี่นะคะเราไปดูวิธีทำในครัวกันว่าผสมอะไรมั่งนะคะ ไปละ ไม่ได้กด นะคะ ก็เทน้ำออกแล้วก็คลุกข้าวนะคะคลุกข้าว แล้วก็ ใส่ผงนัวหน่อยนึงนะคะเพื่อให้มันรสชาติอร่อยนะคะก็มีข้าวสารแล้วก็เทออกจากน้ำแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมแม่งเอ้ยกดถ่ายไปตั้งนาน
กดหรือยัง
อันนี้กดแล้ว แล้วก็ใส่เกลือใช่ไหมเอาช้อนตักสินะมันเป็นน้ำ เกลือ นะคะนั่นเองนะคะพ่อครัวนะคะพ่อครัวกำลังทำ ต้มไอเขาเรียกดองทูนนะคะ ดองทูนเอามาจากบ้านเมื่อวานเนี่ย ต้นอวบๆเลยค่ะอวบๆเลยนะคะแช่น้ำก่อนนะคะแช่น้ำก่อนแล้วก็เพื่อให้ต้นมันนิ่มนะคะแช่น้ำคั้นน้ำมันออกก่อนแล้วก็เอามาคลุกทีนี้ก็คลุกขยำ อืดในขี้มือจักเสียบบ่เสียบบ่เด้อทีนี้นะคะขยำคลุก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  คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามจังหวะนะคะได้ทูนดองทูนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกะละมัง นะ
ได้ละ
ฮะ
ได้เรียบร้อย
ได้ละชิมแล้วเหรอชิมดิ กินไหม ใบมันอยู่ไหนใบมันก็อร่อย
ลงสระน้ำ
โอ้โหใบมันน่าค่ะอย่างใหญ่เลยนะคะ
โอเค
เมื่อวานใช้ทูนนะคะนี่ก็คือนะคะการดองทูนนะคะแล้วจะใส่อะไรไว้ทีเนี้ยกระปุก
กระปุก
นั่นไงกระปุกก็มาใส่เลย
กระปุกไหน
นั่นไง
เล็ก
ไม่เล็กพอดีเลยอัด
เอาฝาปิดนั่นปิดเลย
อัดพอดีเลยน่ะเชื่อเราสิเรามองด้วยสายตาเชื่อ
มันจะพอดีได้ไง มันจะพอดีได้ไง
พอดีเรามองด้วยสายตาอัดเข้าไป นั่นเห็นไหม เออ เถียงนั่น นี่เรามองด้วยสายตาของแค่นี้เองนั่นกระปุกนะคะเราไปแช่ตู้เย็นให้มันกรอบเหรอ
ไม่ใช่
ไม่แช่เอาทำไมไม่แช่
มันทำไมโดนอากาศร้อนนะโดนอากาศไม่พอดี
ให้มันเปรี้ยว
อืม
นะคะนี่ก็คือดองทูนพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วเนี่ย
อืม
นะคะพรุ่งนี้ก็ได้กินละอันนี้คือดองทูนนะคะ
อากาศร้อนอากาศ
ไม่รู้นะคะว่าทูนมันดองได้เนาะพี่หนึ่งเห็นแต่ คนใต้เอาไปแกงใช่ไหมอันเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่มันหวาน
ไม่ใช่ นะคะเห็นเขาเอาไปแกงแกงส้มนะอันนี้ก็คือดองทูนโอ้โหหน้าตานะคะ นะคะหน้าตานี่ก็ปิดกระปุกเอาไปตากแดด
ใส่ไว้นี่แหละ
ตากไปนี่
อ่าเปลี่ยน
โอ้โหนี่กันเลยเสร็จสับแล้วนะคะดองทูนได้หนึ่งกระปุกนะคะดองทูนได้หนึ่งกระปุก
ไปเก็บบัวไป
นะคะ ฮะ
ไปเก็บบัวไปโน่น
บวบอยู่ไหน
หน้า หน้าบ้านน่ะ
ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่เลย
ใหญ่แล้วเหรอ
สองสามลูกแล้ว
เออนะคะไปเก็บบวบนะคะอันนี้ดองทูนเนาะวันนี้ ธรรมชาติเนาะนะคะเราก็จะงดการกินเนื้อเนาะเราจะกินแต่พวกผักก่อนเนาะนะคะช่วงนี้ นะคะเดี๋ยวออกพรรษาแล้วจะออกพรรษาแล้วออกวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
อืมเหมือนกัน
พรรษาออกวันไหน
ยี่สิบ ยี่สิบนี่
ยี่สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด นะเมื่อวานก็เอาพระมาองค์หนึ่งเนาะมาไว้บูชานะคะ กันผี <laughs> นะคะนี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก็บนะคะ แพ็คใส่กระปุกอย่างนี้นะคะแล้วก็ เนาะแพ็คใส่กระปุกนี้ สงสัยเมื่อกี้ไม่ได้ภาพไปก้าวกระโดดขึ้นหลังแน่เลย ไม่ได้ดูไม่ได้กดนะคะได้หนึ่งกระปุกแล้วนะคะนี่ก็คือต้นทูนดองนะคะต้นทูนดอง นะคะต้นทูนดองนะคะแล้วก็จากพ่อครัวมือป่า นะคะพ่อครัวหัวป่า มีกระเทียมนะคะมี ข้าวนะคะที่ที่ที่หุงแล้วเนาะนะคะแล้วก็อ่าถูต้นทูนนะคะมีเกลือมีผงชูรสที่ใส่เนาะเพราะว่า ไม่รู้ก็ใส่เพราะว่าให้มันแซ่บให้มันนัวนะคะก็สูตรสูตรนี้มีมีแค่นี้นะคะแล้วก็พอจากนั้นก็ล้างการทำก็คือล้างต้นทูนก่อนนะคะล้างต้นทูนหั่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 นตัดเป็นท่อนๆพอคำนะคะ หั่นหั่นเนาะพี่หนึ่งก็ไม่เคยรู้ว่าต้นทูนมันดองได้แต่เมื่อวานเมื่อวานก่อนน้องเห็นซื้อมาจากร้านค้าที่ในร้านในหมู่บ้านนี่แหละนะคะแล้วก็ แล้วก็เอานะคะ แล้วก็เอามานะคะ ร้านค้าจากจากหมู่บ้านนี่แหละ นะคะ อันนี้ก็สูตรของนายเด่นนะคะ ดองต้นทูนนะคะ ต้นทูนเราก็เห็นแล้วนะคะ ว่ามาจากบ้านเมื่อวานนะคะ หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าไปถ้าไปรอบนี้ก็จะไปตัดตัดเอามาเลยนะคะ เพราะว่าต้นใบมันใหญ่มาก ไอ้ที่เหลือใหญ่มากนะคะ เพราะมัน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 อยู่ข้างรั้วเนาะ พี่หนึ่งก็เลยไม่ขุดออกเพราะว่า
ตัดเลย ตัดลง
ตัดลง
ตัดเลย
เออ เดี๋ยวจะไปเอามานะคะ
ตัดลงเลย
ตัดเนาะ กุหลาบก็ดอกเยอะมากนะคะ กุหลาบที่บ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ดองต้นทูนเนาะนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าต้นทูนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะทำภาพปกให้เนาะค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์สนับสนุนสินค้า ที พี ของลุงของป้านะคะเนาะนะคะ นี่ก็ครอบครัวเราทำการจัดแจงนะคะทำความสะอาดนะคะ เราลอกใบนะคะ ลอกลอกลอกก้านมันออก ลอกเปลือกมันออกนะคะ ตัดมาแล้วก็มาลอกเปลือกเนาะ หั่นเป็นพอคำพอคำนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำก่อนนะคะ บีบบีบน้ำแช่น้ำนะคะ ให้มันนิ่มนะคะ แล้วก็เอาไปเอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็เอาเกลือผสมนะคะ เอาเกลือผสมนะคะ เอาเกลือผสมแล้วก็ จากนั้นก็เอาเครื่องปรุงลงนะคะ แล้วก็หมักไว้นะคะ ดองไว้แบบนี้นะคะ พรุ่งนี้ได้กินได้พ่อครัวบอกว่าพรุ่งนี้กินได้นะคะ